สวัสดีครับผมสายเดมิสิกครับอ่ายังอยู่กับงาน โละสต็อกกันอยู่นะครับผม ตัวนี้อ่ะตัวต่อไปกันเลยนะ ตัวนี้จะเป็น Passion นะครับผมนี่จะเป็นสีไม้ออกเหลืองๆสวยมากเลย ตัวนี้เอ่อยี่สิบสี่ fret นะครับผมจะเป็น humbucker สองตัวแล้วก็ single coil นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันก่อนค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกัน คือตัวเนี้ย เสียงอะไรพวกนี้ใช้งานได้ปกติเลย คอ touching จับเล่นง่ายนะครับผม เพราะว่า ตัวนี้ selector อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน ถ้าถ้าตัวไหนที่มันมีตำหนิอะไรหรืออะไรที่วงจรเสียผมผมจะทำคลิปลงให้นะครับผม แต่ว่าถ้ากีตาร์ตัวไหนที่มี มันปกติทุกอย่างผมอาจจะไม่ได้ค่อยจะทำคลิปนะ เพราะว่า งานผมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม โอเค อย่างอย่างตัวนี้ selector ตัวล่างมันจะไม่ดัง เห็นไหม อ่า แต่ว่าตัวแก๊กหนึ่งแก๊กสองแก๊กสามแก๊กสี่ ดังหมดเลย อ่า อ่า เห็นไหมแค่นี้เอง ลูกค้าสามารถเอาไปเปลี่ยน selector ได้นะ ถ้าเกิดว่ามันเสียหรือไม่ก็ลองหาโซเน็กฉีดก็ได้ คือผมไม่มีเวลาซ่อมนะครับผม จริงๆผมทำได้แต่ว่าผมไม่มีเวลานะ โอเค วันนี้คุณภาพเสียงใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลย เสียงดีมากเลย โอเค อันนี้ตัวนี้ผมเอาแค่ พันแปดร้อย พอนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผม ให้สำหรับคนที่มาก่อนได้ก่อนเลย ค่าจะส่งเหมือนเดิมครับผมอ่าโอนเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ เก็บปลายทางอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ กรณีเก็บปลายทางมัดจำแต่ค่าส่งนะครับผม อ่ะ ตัวนี้สภาพสวยนะ สภาพดีเลยนะครับผม อ่า นี่ข้างหลังด้วย สวยมาก อ่า ตำหนิเหรอ ตำหนิแทบจะไม่มีตำหนิก็ตามที่ selector ตัวล่างมัน มันไม่ดังนะครับผม แต่ตัวแก๊กหนึ่งแก๊กสองแก๊กสามแก๊กสี่ดังหมดเลย เนี่ย แต่ volume volume ใช้ได้หมดเลยปกติทุกอย่าง โอเค ก็รายละเอียดตามที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นะครับผม สวย ตัวนี้สวยมากเลย ผมเอาแค่พันแปดพอ สนใจก็ทักแชทส่วนตัวได้เลย ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับผม เชื่อผม ถ้าสนใจพร้อมปิดจริงๆ ทักแชทส่วนตัวอย่างเดียวนะครับ หรือไม่ก็ add ไลน์มาก็ได้ โอเค ขอบคุณมากครับ ฝากด้วยอีกตัวหนึ่ง